กับผมพันเอกจิตรกรจันทร์สว่างรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ครับ
ผมร้อยตรีสุรศักดิ์ศรีโคตเพชรผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ 25 ครับ
มือลง
อิ่มไหมครับ อิ่มนะอิ่มอร่อยไหม
อร่อยครับ
สมัครมาหรือไฟแดง
ไฟแดงครับ
ไฟแดงไหวไหม
ไปครับ
แล้วมีลูกเมียยัง
มีแล้วครับ
เอาสู้ๆนะ
ครับ
อันนี้สมัครหรือดำแดง
สมัครครับ
เอา ไหวไหม
ไหวครับผม
ชอบไหม
ชอบครับ
มีกล้ามไหมเนี่ย เอาตั้งใจนะ ถ้าจบชั้นไหน
ป.สครับ
ป.สอยากเป็นในสิบต่อไหม
สอบต่ออยู่ครับ
สอบต่อ
ครับผม
เอาตั้งใจนะ
ครับ
ตั้งใจ
ไหนครับคนที่เลือกว่าอยู่ไหน
บ้านอยู่ไหน
อนุญาตตอบครับ ผมพลทหารเอกเสนรงค์ศรีดาอนุญาตตอบครับ อยู่ขนมครับ
อยู่ขนม
ครับ
ไปดำไปแดงที่สมัคร
สมัครครับ
สมัครได้จบชั้นไหน
ปวชครับ
ปวช สมัครเพื่ออะไร
อยากเรียนนายสิบครับ
ก็พยายามนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ก็
ชื่อพลทหารกิติพงศ์สมานครับ
กิติพงศ์สมาน บ้านอยู่ไหน ไปเยี่ยมได้ใช่ไหม แข็งแรงดีไหม
ดีครับ3 โล
3 โล
ตอนนี้นอนอยู่ไป
ว่างด้วยนะคะพี่
แบ่งให้นักข่าวด้วย
รู้จักไหมใครเนี่ย คุณแม่ ผมแม่ทัพครับ แม่ทัพภาคที่ 2มาเยี่ยมลูก ก็เลย เห็นว่าคลอดลูกใหม่แล้วไปเยี่ยมแล้วใช่ไหมไปเยี่ยม ลูกสาวลูกชายเนี่ย
ใช่ค่ะ
ลูกชาย อ๋อน้ำหนักดีไหมน้ำหนัก ถึง 3,000 ไหม ก็ไม่อยู่นะ กินอร่อย ข้าวอร่อย มีปัญหายังมาโทรมาโลดเลยครับ ท่านนั่นเร่งด่วนเลย ครับ ครับ เอาคุณแม่เท่านั้นเนาะ สวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้งครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด